สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตากันด้วยวิชาการจับยามสามตาครับคำนี้เนี่ยท่านคงจะได้ยินมาบ่อยๆนะครับเอ๊ะจับยามสามตานี่จับยังไงจริงๆตำราโบราณเนี่ยเขาจะต้องใช้ข้างขึ้นข้างแรมซึ่งก็จะทำนายได้ยากแต่วันนี้ในกฤษณ์ คอนเฟิร์มมีอีกวิธีหนึ่งครับซึ่งจะสามารถดูดวงชะตาให้กับท่านได้เลยในตอนนี้เลยนะครับอยากรู้วิธีการแล้วใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยฮะฝากกด subscribe ฝากกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่กดเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับและที่สำคัญครับท่านที่ดูอยู่นะฮะฝากกดแชร์ด้วยครับท่านใดที่กด1แชร์ผมขอให้ท่านรวยกด2แชร์ขอให้ได้เป็นเศรษฐีกด3แชร์ขอให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเลิศล้นขอความเป็นมงคลสูงสุดจงสำเร็จแด่คุณและครอบครัวทุกประการฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กับkritconfirmด้วยนะครับสำหรับวิธีการต้องบอกว่าง่ายแสนง่ายเลยครับถ้าท่านอยากจะดูแล้วนะครับให้ท่านดูเวลาณปัจจุบันนี้เลยสมมุติว่าท่านอยากจะดูดวงตอนไหนตอนกี่โมงหรือมีคนมาขอให้ท่านช่วยดูหรือท่านอยากจะดูดวงให้ใครหรือตัวท่านเองนั้นอยากจะรู้เรื่องอะไรดวงชะตาจะเป็นยังไงนะครับท่านมองเวลาณขณะที่ท่านอยากรู้เลยครับหรือดูเวลาในขณะที่มีคนจะมาถามดวงท่านหรือท่านจะดูดวงให้ใครเลยสมมุติว่าเวลาตอนนี้ 10:05 นาที 10:05 นาทีก็จะมี 1005 ถ้าก็เอา1บวก0บวก0บวก5ก็เท่ากับ6ท่านก็จะดูคำทำนายเลข6ที่ผมกำลังจะพูดต่อมานะครับสมมุติว่าถ้ามันเกินบวกแล้วมันได้เลข2ตัวล่ะทำอย่างไรอย่างเช่นเวลา 19.14 นะครับก็จะกลายเป็น1บวก9บวก1บวก4ก็จะเท่ากับ15 15 นั้นเอา1มาบวก5ก็จะได้6เช่นเดียวกันก็ดูคำนายที่เลข6เอาล่ะถ้าท่านเข้าใจแล้วนะครับมาดูคำทำนายกันเลยครับสำหรับรวมแล้วได้เลข1นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าในระยะ1เดือนถึง2เดือนนี้นะฮะคุณอาจจะต้องระมัดระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนรอบข้างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและต้องเสียน้ำตาเพราะสูญเสียสิ่งที่รักสูญเสียสิ่งที่หวังจะพัดพลาดจากสิ่งที่รักแล้วก็คนที่เราห่วงใยผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับและก็ในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนะครับให้ระวังสุขภาพในช่วงนี้นะฮะจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่หลายเรื่องแต่ขอให้คุณมีพลังจิตใจเข้มแข็งและมั่นคงก็จะเกิดสติมากขึ้นในการแก้ไขปัญหานะครับผลรวมเวลาได้เลข2นะครับในระยะ1เดือนถึง2เดือนนี้นะฮะคุณจะมีโอกาสดีๆจะมีโชคดีแต่อาจที่จะมีคนมาขัดลาภซึ่งคนขัดลาภนั้นจะเป็นคนเพศเดียวกันลักษณะผิวขาวเป็นคนปากใหญ่ๆพูดจาเร็วๆปากจัดตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพศตรงข้ามจะนำโชคดีมาให้กับคุณโดยเฉพาะในช่วงกันยายนระวังจะมีเรื่องมีราวกับผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้คุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับ3เดือนสุดท้ายของปีนะครับชีวิตคุณจะมีความสุขมีโชคได้พบปะพวกพ้องที่ไม่ได้เจอกันนานใน ช่วงนี้คุณต้องระวังการใช้จ่ายการเงินแล้วก็จะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาหยิบยืมเงินครับแต่โดยรวมแล้วไม่มีเคราะห์แต่จะมีอุปสรรคอยู่บ้างเช่นมีปัญหากับคนอื่นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระวังคำพูดและระวังตัวให้ดีนะครับจากเวลารวมกันเหลือเลขตัวเดียวได้เลข3ในช่วงตั้งแต่ปัจจุบันนี้ถึงกันยายนครับคุณจะรู้สึกว่าอำนาจบารมีคุณลดลงสุขภาพจะไม่ดีจะมีการเจ็บป่วยนะครับอยากได้บางสิ่งก็ต้องยอมเสียบางสิ่งประเภทว่าในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องขายของเก่าหรือว่าสูญเสียของเก่าสูญเสียสิ่งที่คุณนั้นรักและครอบครองตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ3เดือนสุดท้ายปลายปีจะได้เพื่อนใหม่คนโสดอยู่จะได้คนรักใหม่จะมีโอกาสได้บ้านได้รถแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความประมาทและความพลัดพรากที่เกิดขึ้นด้วยในระยะนี้ด้วยนะครับจากเวลารวมกันได้เลข4ในช่วงนี้ถึงกันยายนครับคุณต้องระมัดระวังสุขภาพอาจจะไม่ดีระวังของที่คุณรักสูญหายเอาง่ายๆของหายครับพวกกุญแจรถกระเป๋าสตางค์หรือเอกสารอะไรต่างๆตรงนี้แต่มีโอกาสจะได้คืนนะครับมีเรื่องเคืองโกรธกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวบริวารบุตรญาติพี่น้องเพื่อนที่รักกันนะครับ3เดือนสุดท้ายปลายปีครับราบรื่นดีมีโชคลาภได้เพื่อนใหม่หัวใจกระชุ่มกระชวยในระยะนี้ดวงคุณถือว่าการงานการเงินดีครับแต่ระมัดระวังการคบหาติดต่อผู้คนที่คุณไม่รู้จักอย่าไว้วางใจเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นโทษแก่ตัวเองนะครับผลรวมเวลารวมกันได้เลข5นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ถึงกันยายนครับจะมีโชคลาภที่คุณโอเคและโชคลาภของคุณเนี่ยมันก็จะมาจากเลขที่บ้านเลขที่รถนะครับจะมีความสุขสบายใจเป็นพิเศษ3เดือนสุดท้ายปลายปีฮะจะมีโชคกับเรื่องต่างถิ่นแดนไกลทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลจะสำเร็จถือว่าเป็นโอกาสดีๆเลยช่วงนี้มีโชคมีลาภการเงินการงานไม่ติดขัดนะครับผลรวมเวลาได้เป็นเลข6นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่วันนี้ถึงกันยายนฮะคุณจะมีเรื่องเบิกบานการติดต่อประสานงานมีโอกาสสำเร็จและมีโอกาสจะได้เพื่อนใหม่นะครับ3เดือนสุดท้ายปลายปีนะฮะมีเกณฑ์เจ็บป่วยขัดแย้งกับผู้ใหญ่แต่อย่างไรก็แล้วแต่โดยรวมต้องบอกว่าส่วนใหญ่มีความสุขดีนะฮะดวงมีความก้าวหน้าอุปสรรคพอมีบ้างครับแต่ก็ผ่านไปได้จะมีความเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณจับปลาสองมือหรือทำอะไร2อย่างควบกันนั้นจะไม่สำเร็จนะครับผลรวมเวลารวมกันแล้วเป็นเลข7นะครับช่วงนี้ถึงกันยายนฮะจะมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เกื้อหนุนดวงชะตาจัดว่าเป็นช่วงมีโชคแต่ว่าระวังความใจร้อนหรือตัวคุณเองจะเสียเพราะการกระทำหรือการตัดสินใจผิดพลาดของตัวคุณเองนะครับ3เดือนสุดท้ายปลายปีฮะมีความสำเร็จรุ่งเรืองเป็นจังหวะแห่งความสำเร็จจะได้ทั้งชื่อเสียงและเงินทองคนใกล้ตัวระมัดระวังจะเปลี่ยนแปลงปันใจให้คนอื่นหรือว่าเพื่อนสนิทเพื่อนรักจะปันใจ ทรยศหักหลังเราตรงนี้อย่าไว้วางใจเดี๋ยวเพราะเรื่องความลับต่างๆอย่าไปพูดอย่าไปเล่าละกันนะครับจากเวลารวมกันแล้วได้เลข8ครับจากนี้ถึงกันยายนครับมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่จะได้ลาภคนโสดอยู่จะหัวใจเบิกบานมีโอกาสได้พบคนรักใหม่มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูต้องระวังสุขภาพจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นนะครับ3 เดือนสุดท้ายปลายปีฮะจะมีโชคดีเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ครับในช่วงนี้ดวงคุณจะมีอำนาจบารมีจะมีความสำเร็จและมีชัยชนะแต่คนกันเองจะแตกแยกบาดหมางและมีเกณฑ์ต้องห่างกับคนรักนะครับผลรวมเวลาครับรวมกันแล้วได้เลข9นะครับจากนี้ถึงกันยายนครับคุณจะต้องวุ่นวายกับเรื่องการงานเรื่องคนรอบตัวจะเหนื่อยแล้วก็จะวุ่นวุ่นขัดใจกับคนใกล้ตัวเสน่ห์แรงนะครับ3 เดือนสุดท้ายปลายปีฮะจะมีความก้าวหน้าชัดเจนมีเกณฑ์เดินทางในช่วงนี้ดวงชะตาจะดีและร้ายเท่าๆกันมีเกณฑ์พลิกผันรายช่วงเช่นยามมีโชคอาจจะมีเรื่องเสียใจด้วยหรือยามติดขัดทางหนึ่งแต่ก็จะไปได้ดีในเรื่องของโชคลาภอันนี้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิชาจับยามสามตานะเคล็ดวิชานี้นะครับท่านก็สามารถที่จะนำไปทำนายดวงให้กับลูกหลานเพื่อนฝูงญาติมิตรหรือแม้แต่ตัวท่านเองก็ได้ด้วยนะครับอยากจะรู้ดวงชะตาอะไรก็นำเวลาที่คุณดูหรือนึกปัญหาหรืออยากจะดูณตอนนั้นเลยนะครับขอเวลาตอนนั้นมาบวกกันแล้วท่านก็จะได้คำตอบแล้วครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากแชร์ไว้นะครับเพื่อวันใดวันหนึ่งที่ท่านเกิดอยากจะดูดวงนะครับก็สามารถที่จะทำนายดวงชะตาให้กับตัวท่านเองและคนรอบข้างได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ที่มอบดาวให้kritconfirmอยากดูดวงกับkritconfirmครับโทร 190111230 อุดหนุนนาฬิกาkritconfirm Watch นาฬิกานำโชคของkritconfirmด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch IF 999 นะครับ ต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกา แล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า 10 ปีของผมครับ การออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ท่านจะเห็นหมุดนะฮะ จะเป็นรูปดาว 10 ดวง ก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทาง จะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับ เพราะว่ามาจากตำแหน่ง 10 ทิศเลยครับ ตรงตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับ ยังมีกังหันแชกงหมิว มันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับ หมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับ แล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับ ข้างในนะฮะท่านดูโครงครับ จะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับ แมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้ว สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้ว เมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับ ที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้าน และพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆ โดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียว ผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ